สวัสดีครับมาดูพระเครื่องนะครับ ช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ วันนี้มีครับหลวงปู่ทวดนะครับ หลังสกนะครับ ปี 2550นะเดี๋ยวจะ เล่าประวัตินะฮะสักนิดหนึ่งเนี่ยเป็นโครงการจัดสร้างหลวงปู่ทวดพระนามพิไทยย่อสกขนาด 9.9 เมตรนะครับ น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะพระบรมราชินีนาถวัดห้วยมงคลนะอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์3วาระนะครับ ครั้งที่1นะครับ พิธีมังคลาภิเษกมวลสารณอุโบสถวัดพระศรี ศาสดารามวัดพระแก้วนะครับ พิธีที่2พิธี พิเศษณอุโบสถวัดช้างให้นะครับครั้งที่3เนี่ย พิธีมหามังคลาภิเษกอุโบสถวัดพระศรีวัดพระแก้วนะหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน หลวงปู่ทวดเนื้อว่านคุกลักหลังสกนะผสม มวลสารสมเด็จบางขุนพรหมปี 2500 นะฮะ ซึ่งผงนี้ได้มาจากการเปิดกุพระสมเด็จบางขุนพรหม นะเป็นจำนวนมาก นอกจากพิธีปลุกเสกที่วัดช้างให้แล้วก็วัด พระแก้วนะครับ ยังได้นำเข้าร่วมพิธีครั้งสำคัญอีกหลายครั้ง และหลวงพ่อทองวัดสำเภาเชยจังหวัดปัตตานีได้ปลุกเสกเดี่ยวให้อีกนะเป็นกรณีพิเศษนะฮะ นี่เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ พิมพ์พระรอด ทั้งหมดเป็นพิมพ์พระรอดนะครับ เป็นพิมพ์พระรอด นอนกล่องนะฮะ พระรอด หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ผสมมวลสารเก่าของบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์พระรอด ดูมวลสารกันครับเนื้อว่านคุกลักนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ พระนิรันตรายอันดับหนึ่งของ ประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ มาพร้อม กล่องนะได้บ้านเดียวกันเลย กล่องเดิมนะปี50สก กล่องเดิมๆกล่องขนาดกล่องนี้ยังสวยอยู่เลยนะ เก็บดีมากนะครับ สภาพพระ สมมวลสารเก่าบางขุนพรหม มีทั้งหมด5องค์นะ เอาองค์ละ800 บาทนะครับ องค์ละ800 บาท รวมส่งนะครับปลายทางบวก50 บาท ด้านหลังนี่นะ <coughs> ด้านหลังเป็นสกนะเอกลักษณ์ นอนกล่องทุกองค์สภาพสวยแน่นอนนะครับสวยแน่นอน กิฟเลยนะฮะได้มา5องค์ ใครสนใจก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALLVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ